สวัสดีครับพ่อสวัสดีปีใหม่ครับ
เออนี่ปีใหม่นี้ลูกพอได้ความฝันน้อยๆฝัน
ครับ
เออ วันละกินข้าวนี่บาภาษาเขมรว่า สี่
อ๋อก็คือ
เออ
รอบนี้ปีใหม่นี้คุณพ่อฝันแล้ว
ฝันแล้ว
อ๋อฝันวันไหนพ่อนี่
ฝันว่า
ไม่ไม่ฝันวันไหน
ฝันมาคืนนี้ล่ะ
อ๋อครับ
เออไป
แล้ว แล้วปีใหม่นี้ไปฉลองปีใหม่ที่ไหนพ่อ
พ่อเป็นไรไปใส่หรอกลูกก็ยังไม่ทันมา
อ๋ออ๋อลูกยังไม่ทันมา
ยังมาเออมาฮอตวันที่หกนี่นะ
ลูกไม่ได้กลับบ้าน อ๋อลูกมาทีหลัง
ลูกมาที่หลังปีใหม่ลูกมัน
อ่ะ
เป็น เออผู้จัดการบริษัท
อ๋อครับครับเดี๋ยวค่อย
มันมาทีหลังเขา
เดี๋ยวค่อยฉลองทีหลังนะพ่อเนาะ
จะลองทีหลัง
ครับครับไม่เป็นไร ครับครับไอ้งวดที่ผ่านมาเนาะเลขของคุณพ่อเสือก็ ก็หลุดเนาะพ่อเนาะ
หลุดยังหลุดเด็กแปดอย่างเดียวแค่นั้นเอง
ครับครับ แต่ก็ใกล้เคียง
ว่า ครับว่าว่าซื้อห้าแปดทำไมไม่เอา ไปเอาหาเจ็ดมันออกหาแปดห้อย
เสียดาย
เสียดายเราพลาดหน่วยไอ้ลูกหนึ่ง
ครับครับ
เม็ดเดียวห้อย
ไอ้ผิดแต่แต้มเดียวนะพ่อเนาะ
เต็มเดียว
ครับครับ
นี่หมวดนี่สัญญาเลยลูกหลานไอ้ฟังพอบอกไว้
ครับ
ลักสี่ได้สี่สามอยู่นี่ละ
อ๋อ
รับจ้างเขามือละสามร้อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่า
เออ
ฝันว่ายังไงตัวเองไปทำอะไรครับ
วันว่าไปรับจ้างปลูกมันเขา
ครับ
สเอสองคนกับหนึ่งผู้หญิงนางแก้วนี่ละแก้วเก้าเนี่ยอย่าไปเอาอันนั้น
ครับ ครับ
รับจ้างสองคน เขาหายเขาเหนียวมาพอก็กินกินจนอิ่มให้
ครับ
ตื่นมาเมื่อคืนนี่ป่ะเฮ้ยกูจะถึกเลยแค่งวดนี้
ปีใหม่แล้วนะพ่อ
ปีใหม่แล้วนะเขาให้แล้วอีก
ครับ ก็คือรอบนี้ฝันเป็นฝันแรกใช่ไหมพ่อนี่
นี่นี่วันอะไรเมื่อคืนนี้
ครับแล้วก็ได้กินด้วย
กินจนอิ่ม
ครับ
ไหลกินจริงๆเลยจากจากเห็นว่าเพราะลักสี่สี่สามรับจ้างเขามือละสามร้อยก็ว่าเลขสามไปกับไอ้นางผู้หญิงก็สามแล้วเลขผู้หญิง
ครับ
ว่าสี่สามอยู่นี่
อืม อ๋อ
เออบัดเออซอยไปลูกซอยไล่พอที่พอฟันแค่นี้เอง
ฝันสั้น
วันสั้นๆเลยมันต้องยุ่งยากกัน
ๆครับ ก็คือพ่อเนี่ยฝันว่าตัวเองเนี่ยไปรับจ้าง
รับจ้างปลูกมันให้เขา
ปลูกมันให้เขา
เขาให้ข้าวเหนียว
เขาให้วันละ ก็คือเขาเขาจ้างวันละสามร้อย
วันละสามร้อย
ครับแล้วเขาก็ให้ข้าวเหนียวมา
กิ
แล้วก็กินมีแต่ข้าวเหนียวบอกพ่อ
น มีแต่ข้าวเหนียวกิน
ที่ที่ว่ากินน่ะ
อิ่มหอยกินอยู่หอยกูมักข้าวเหนียวตัวนี้กูก็กินเอากินเอาอะ
ครับครับ ไม่มีกลับ กับอย่างอื่นมีไหมพ่อในความฝัน
บ่มี ปั่นเอาลูกเดียวเลยมันอยากกินอ้อยตื่นมาให้กูอยากกินข้าวเหนียวอีกด้วย <laughs> ไม่มีไม่มีกลับเลย
ครับ
ปั่นกินปั่นกินเลยนะโอ้ย
ครับ
แต่บอกว่าแล้วเมื่อคืนนี่ว่ากี่การบอก
ครับ แล้วถ้าฝันอย่างนี้ คุณพ่อเสือจะตีตัวเลขตัวไหนครับ
พอจะเอาหลักสี่
ครับ
สี่สามอยู่นี่แหละ
สี่สาม
เออไอ้ไอ้ซอยพอ
แล้วแล้วแล้ววันละสามร้อยเอาไหมสามศูนย์
เออขนาดไอ้ซอยตีแน่
นะพ่อเนาะ
เออเนาะเออ
ครับ
เออว่าไป
เพราะว่าบางทีเราตีเราตีไปเนี่ยบางทีท่านผู้ชมเขาอาจจะตีช่วยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเขาตีช่วย
ให้ ตีช่วยแต่พอโอ้ยบ่ฮู้อย่างนั้นด้วย หนอก็ก็
ครับ
ความฝันของเขาไปก็แบบนั้นแต่
ใช่
หลักสี่นี่แน่นอนอยู่แล้วงวดนี้
ครับ
หลักสี่ไม่ต้องยากเลยแต่ห้างมันอสวยเกพอแน่เอาบอกบอกเลยเออทั่ว
ครับใช่ อืม
หลักสี่แน่นอนเลย
ครับแต่พ่อเสือชอบนี่ก็คือ
งวดนี้ หลักมัน
หลักสี่ก็คือเลขสี่เนาะพ่อ
หลักสี่ เลขสี่
เด่นสี่
เด่นสี่เลย
ครับ
แต่ห้างมันนี่บาประกอบมันบันนั้นสี่สามนี่แหละ
สี่สามแล้วก็เอาสามศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ช่วยช่วยช่วยพอเลย
ครับ อืมแล้วคนที่ว่าชื่อแก้วนะพ่อแก้วมันจะเป็นเลขเก้าหรือเปล่า
เป็นเลขเก้าดอกนี้ลานเจ้าของเอง
อ๋อฝันเห็นเขาไปไปปลูกมันกับเขา
เออไปสองคนหน่อยไปรับจ้างปลูกมันเขา
อืมครับครับ
คนล้านเจ้าของ ไม่ใช่คนอื่น
เราก็ตีใส่ตัวนี้เลยเนาะพ่อ
ก็แล้วแต่สวยเออพ่อกับย่านเลขศูนย์คือกันนะ
ครับอาจจะเป็นสี่สามแล้วก็สามศูนย์เนาะพ่อเนาะ
สามศูนย์เลยซอยซอยพอแน่
ครับ ก็สองหางถ้าเป็นเลขสามตัวตีเลขสามตัวได้ไหมด้วยไหมพ่อ
สามตัวก็เขาก็ซื้อ สี่สามศูนย์ไปเอา
อ๋อสี่สามศูนย์
เออ บ่ยาก
ก็เอามาจับใส่ก็เป็นตัวเดียวเลย
เออเอาแต่หลักสี่มัน
ครับเพราะว่า
มันมาแล้วนะ
เลขที่พ่อตีให้คือสี่สามเนาะ
อืม
แล้วก็วันละสามร้อยพ่อก็เลยเอามาใส่ว่าสี่สามศูนย์
เอาแค่นั้นละ
ก็เป็นก็เป็นหางเดียวไปเลย
พอจะ เออทางเดียวเลยเพราะเอาแค่นั้นนะแต่หลักสี่มันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
งวดนี้ <laughs> หลักสี่
ชอบมากเลยบอกพ่อชอบเลขสี่มากเลยใช่ไหมพ่อ
สี่สี่เลยเฉพาะเลย
อืมเพราะว่าเราได้คือได้กินเต็มที่
กินเต็มที่ก็อาซี่นี่เสี่ยวเจ้าของในชื่อซีนี่ก็
ครับ
มานั่งเบิ้งให้มึงกินไปมึงเออภาษาเขมรว่าอ่ามึงซีไป ให้กินข้าวนะ
อืม เพราะว่าซีก็แปลว่ากินอยู่แล้วซาคราเมน
เออนี่เสี่ยวเจ้าของก็ชื่อสีเออก็นี่มัน <laughs> มักเลขซีโดยเฉพาะ
ครับครับ
มันมาดังเบิ้งนั่งเบิ้งซื่อๆอันนี้
อ๋อก็คือฝันเห็นเห็นเห็นเสี่ยวด้วยบอกพ่อ
เสี่ยวแต่มันมาช่วยเฮ็ดหยังดอก
ครับมันมานั่งเข้ามานั่งดู
มานั่งเบิ้งให้กินข้าวเออมึงมากินบ่บ่กูมากินดอกให้มึงกินไปแล้วชื่อสีอันนี้
อ๋อ
สี่สามนี่บอก
ครับครับ
ขนมนี่
ลุงเสือ
เอาแค่นั้นเองตื่นให้
อืม
ลุงเสือสี่สามหมอ
กูฝันตัวนี่ หืม
ครับ อ่า แล้วความฝันนี้ได้เล่าให้แม่ฟังอย่างพ่อ
ว่าจะว่าเออบ่ว่าดอกมันเออฝัน
เพราะปกติแล้วแม่ก็จะช่วยแก้อยู่เนาะที่พ่อเล่าให้ผมฟัง
อืมนี่นี่ฝันครั้งแรกเลยนะมาคืนนี้นะ ลูกมาพอดีเลยเอ้ย บ่ได้ตีแต่แม่ก็ไม่ได้บอกมาคืนนี่อ๋อถือฟันตัวบ้าง
ครับครับ แต่ ที่ผมเท่าที่ผมได้มาทำคลิปของพ่อเสือเนาะครับ ในแต่ละงวดเนี่ย อ่าฝันแรกเนี่ยจะแม่นมากเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นมาก
ครับ แต่ฝันที่สองนี่ก็จะเริ่มแบบเขวแล้วเนาะ
พลาด
ครับ
พลาดแต้มเดียว
ครับ แต่ถ้าพลาดก็พลาดแค่แต้มเดียว
แต้มเดียว
สำหรับฝันของพ่อเสือ
นี่เนี่ยฟันแล้วนะ
ครับ
อ่าอ่างวดเดียวเนี่ยโอ้ยพลาดแต้มเดียว
ครับ งวดที่ผ่านมาพ่อให้มา ห้าเจ็ด
เออ
มันออกห้าแปด
<laughs>
ไอ้งวดก่อนนึงก็แต้มเดียว
แต้มเดียว
ครับ เดี๋ยวปีใหม่นี้นะพ่อเนาะ
นี่ปีใหม่นี่
ครับปีใหม่นี้
หลักสี่เลยเหรอ
ผมมาผมมาหานี่พ่อพูด ตั้งแต่ยังไม่ทันจอดรถเลยพ่อชอบเลขสี่มากพ่อบอก
โอ้ย
เออเรียกใส่ผม ครับ
หลักสี่แน่นอนเลยลูก
ครับ
หลักสี่แต่เอซอยแต่ห่างมันพอกวัดสี่สามหรือสี่ศูนย์เออก็บาเลขสามตัวนี่แก สี่สามศูนย์เอ้าลองเบิ้ง
ครับ ครับสี่สี่สามศูนย์ก็ถ้าตัดก็เป็นสี่สามสี่ศูนย์สามศูนย์นะพ่อเนาะ
พลาดบ่อีกวะ กันนั้นนะ รับจ้างเขา มือละสามร้อยนำนะมือละสามร้อยบางทีก็มีเลขศูนย์เนาะ
สามร้อย ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับครับครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับความฝันของคุณพ่อเสือครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อ่า ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆคร
เอัอเออช่วยเออซอยเด้อลูกหลานเออซอยแกพอแต่พอแกไม่ค่อยเป็นสำไรหรอกแต่ไอ้หลักซีในนั้นนะลูก
บ พ่อครับ ครับ ครับ
เออทุกคนเลยทั่วประเทศบอก
อ่ะ อวยพรปีใหม่หน่อยครับพ่ออวยพรปีใหม่ท่านผู้ชมหน่อยครับ
เออ เออโอ้ปอแอนเออให้มันถึกเลิกปีใหม่นี่ให้มันถึกเลขใหม่อีกละ <laughs> นี่เลขใหม่แล้วทีนี้
ครับพ่อขอบคุณครับพ่อ
เออ เออสาธุลูกหลานเอ้ย
ครับสวัสดีครับ